อันนี้คืออาหารนะคะที่เราทานนะคะ ก็จะมีส้มตำนะคะ แล้วก็จะมีนี่ไก่ย่าง แล้วเราก็มีหน้าตาคนสวยคือคนนี้ค่ะ วอลเลย์บอล ติดยิ่งกว่าการพนันอีกนะคะ นะ ติดการพนันไม่เท่าวอลเลย์นะคะ อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำนิดหนึ่งค่ะ มาทำอะไรวันนี้เอ่ย?
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทานข้าวกันค่ะ
อือฮ
กับน้องโยแล้วก็น้องหนึ่ง
ึ ค่ะ
คนสวยทั้งหลาย
ค่ะ
ก็เนี่ยค่ะ มีส้มตำข้าวยำลูกชิ้น
<chuckles>
อาหารแบบว่าร้านที่อร่อยที่สุดในในในโซนนี้นะคะ
โอ้โฮ อื
ตลาดพญาสุรินทร์ภักดีช่วงค่ำนะคะตลาดค่ำ
มๆนี่ นี่ใช่ไหมคะโอ้โฮเลิศมากเลย
ใช่ค่ะ
น่าทานมากนะคะ ค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ มาทานอาหารกับเขาเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ